สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นานแล้วเนาะไม่ได้คุยกัน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว งานมหกรรมเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ เห็ดทรัฟเฟิลนี้เป็นเห็ดที่ว่าค่อนข้างจะแพง แต่ที่ซาอุก็ไม่ค่อยแพงหรอก เพราะว่าเขาก็หากันได้ โดยเฉพาะเมืองที่เราอยู่ คือเมืองฮาอินเนี่ยนะ ก็แถวใกล้ๆเมืองที่เราอยู่นี่เขาก็มีกัน แต่ทางทางตอนใต้น่ะจะไม่ค่อยมี นี่ค่ะ ก็เป็นงานมหกรรมเห็ดที่เขาจัดขึ้นที่ริยาดนะคะ ที่เมืองหลวงค่ะ แต่ก่อนไปเขาก็ให้จองก่อนนะคะ ให้โทรไปจองทางแอปผ่านแอปของเขา แล้วเขาก็จะให้เป็นบาร์โค้ดมา เพื่อเป็นการง่ายต่อการตรวจสอบว่า เอ่อ มีผู้คนไปเข้าชมงานนี้มากน้อยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เดินเข้าไปก็จะมีการแสดง การฝีมือหัตถกรรมอะไรพื้นบ้านของ คนพื้นเมืองนะคะ แล้วก็มีดนตรีเล่นด้วย แล้วก็มีของขาย เช่น อาหารที่ปรุงด้วยเห็ด ที่มีเห็ด มีส่วนผสมเป็นเห็ด เนี่ยค่ะ ขายอยู่ก็ไม่แพง แล้วก็มีร้านกาแฟโบราณของเขาอะนะ ก็มีรถมาตั้งขายอย่างนี้เลย แล้วก็ข้างๆนั้นก็จะมี อืม อะไรอะ ฉายสไลด์ วิธีการไปเก็บเห็ด วิธีการดูเห็ดอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าเห็ดออกยังไง แล้วนี่เราก็ซื้ออะไรนะ ถั่วลูกไก่มากิน ใครที่ไปหาแล้วก็เจอแหล่งก็สนุกดี เพลินดี เจอเห็ดก็ดีใจกัน เฮกัน เอ่อ แต่ว่าบางทีไปไม่เจอก็มีค่ะ ไม่ใช่ว่าออกทั่วไปนะ ก็มีแหล่งของมัน คนที่เขาเคยไปหาเจอ เอ่อ เขาก็จะรู้แหล่งว่า เออ ตรงนี้เคยออก ตรงนั้นเคยออก ปีไหนฝนตกเยอะๆอ่ะ จะออกเยอะ ปีนี้รู้สึกว่าจะออกเยอะนะ ตั๊กแตนก็เยอะด้วย เออ เดี๋ยวตอนหลังเราจะเอามาให้ดูว่าตั๊กแตนที่เขากิน กินตั๊กแตนพารังก้านะ เนี่ย คนเนี้ย เอ่อ ไปหาเก่ง เห็นใน สไลด์ที่เขาเอามาฉาย ก็ดูแล้วก็เพลินดี ก็เดี๋ยว จะชวนกันไป <laughs> มีแพลนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไป ดูว่าเห็ดทะเลทรายเขาออกยังไง แล้วก็ดูว่าเขาเก็บยังไง เสร็จแล้วก็มาดูนะว่าเราล้างยังไง <laughs> อันนี้คือเราซื้อมา ซื้อมาก่อน แต่ว่าตอนหลังก็อดใจไม่ไหว ก็พากันไปเก็บเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นยังไม่ได้ตัดคลิป เดี๋ยวจะตัดมาให้ดู อันนี้คือซื้อมากระสอบเนี้ย กระสอบเล็กๆเนี่ย กระสอบนี้ข้าวสารประมาณ ใช้ข้าวสารประมาณสิบกิโลมั้ง อันนี้เราซื้อมาหกร้อย หกร้อยเหรียญ แล้วก็จะเอามาล้าง เนี่ย ก็มีดอกเล็กดอกใหญ่ก็คะเคล้ากันไป คือถ้าใหญ่เกินมันก็ไม่อร่อย มันเหมือนกับว่ามันแก่อะไรอย่างเงี้ย แต่กินได้หมดอะ แต่ถ้าเล็กเกินไปมันก็ล้าง เผื่อเราจะล้างจะขัดเอา เดี๋ยวก็จะเหลือนิดเดียว นี่เลยค่ะ เห็ดที่ซื้อมา ห้ากิโล ชั่งทั้งดินทั้งทรายเลยแล้วนะ แล้วก็เนี่ยก็เอามาแช่น้ำ เอามาล้างน้ำ ล้างหนึ่งน้ำก่อน เอาคือว่าให้ทรายที่มันอยู่ที่มันหลุดง่ายๆนั้นน่ะ ให้มันออกไป เสร็จแล้วก็ค่อยแช่เอาไว้อีกสัก สองสาม ชั่วโมง เพื่อให้ดินให้ทรายที่ติดมา อ่า มันหลุดออกเนาะ แล้วเราก็จะมาล้างอีกทีหนึ่ง แช่พอดินทรายที่ติด มากับเห็ดหลุดออกไปบ้าง ทีนี้เราก็จะมาใช้มีดปอกผลไม้ที่คมมีดเป็นซี่ๆอ่ะ ที่มันเหมือนกับมีฟัน ฟันปลาเล็กๆอ่ะ นะใช้ขูดขูดขูด บางคนก็ใช้แปรงขัดเอานะ แต่ว่าเรา เราไม่ชอบ ถ้าเราเคี้ยวไปโดนทรายแล้วเรา เราไม่อร่อย คนอื่นที่เขาแฟนเราเขาว่าขี้เหนียวนะ คือไม่อยากปาดออกอะไรเงี้ย ขัดออก เขาก็ใช้แปรง เอาแปรงขัดเอา แต่เราไม่อะ เราคือตรงไหนที่มัน อ่า มีทรายอยู่ในเนื้อ เราก็ปาดออก เนี่ยมันก็เลยลูกเล็กๆมันก็เลยจะเหลือเล็กมาก เนี่ยค่ะ ได้ก็ได้ ล้างแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ กลิ่นนี่หอมเลยนะ เราก็ผ่าสี่บ้าง ผ่าหกบ้าง ก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ อ่า ไว้กินวันหลัง
أيوه حلو.
แล้วก็วันนี้เราก็ทำเหมือนกันทำอาหารหุงเนื้อค่ะ นี่ ค่ะ เห็ดก็ผ่าสี่ผ่าแปด อะไรก็แล้วแต่ คือให้มัน เล็กหน่อย ถ้ามันใหญ่เกินมันก็สุกช้า เขาต้มนานนะ เห็ด เห็ดที่นี่อ่ะ เต้นต้มไปพร้อมๆกับ เนื้อเลย แล้วก็สุกพร้อมๆกับเนื้อเลย แล้วเนี่ยหุงข้าว หุงข้าวก็ใส่นี่ เอาใส่ไปเลยนั้นเลย รวมกับเนื้อ แล้วก็ตักออก แล้วก็ตักออกพร้อมกับ กับเนื้อ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป หุง หุงเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ข้างหน้าเนี่ย อันนี้คือหุงกับเนื้อค่ะ อันนี้คือหุงกับไก่ค่ะ เนี่ย สองมื้อผ่านไปแล้ว
شكله بروح نشري منه.
<laughs> อร่อยค่ะ แล้วก็มาดู มาดูอีก อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือการตอนที่เราไปหา เออ แต่ว่าดูไฮไลท์นะ อันนี้นี่ได้ดอกใหญ่เลย เขาคงคิดว่ามีเยอะแหละ เนี่ยก็เห็นว่าดินมันแตกๆ ก็เลยคิดว่ามี มีเห็ด บางทีก็เจอแมลงนะ แมลงป่อง เจออะไรเงี้ย นี่เจองูค่ะ เจ้านี้เขาเจองู แตกเลย วงแตกเลย <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณที่ดูกันค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูกันต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ